ทุกภาคของไทยแทบไม่มีฝนตกนะคะ ส่งผลให้หลายพื้นที่แห้งแล้ง ส่วนพรุ่งนี้ภาคอีสานจะเริ่มมีอากาศเย็นลง ติดตามในฝนฟ้าอากาศกันค่ะ
โอ้โห ขาวไปหมดเลยอะหมอกลงหนา <coughs> หนาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แต่ทำไมกลิ่นมัน โอ๊ยฮะนั่นอ๋อชัดเลย นี่บ้านคนนะคะไม่ใช่ศาลเอาธูปมาปักอะไรไว้เนี่ยขนาดนี้ศาลอยู่ตรงนู้นโอ้ยใครทำกันเนี่ย สวัสดีจ้าฝนฟ้าอากาศดิฉันเปรมสุดาสันติวัฒนาค่ะแหมเรานึกว่าหมอกลงหนาตาที่ไหนได้ใครกันเอาธูปมาปักไว้ตรงกระถางต้นไม้ของบ้านเปรม แล้วมาทำแบบนี้โอ้โหได้กลิ่นเท่านั้นแหละค่ะรู้เลยชัดเลยกลิ่นควันธูปชัดๆแต่จะว่าไปตอนนี้หลายพื้นที่มีหมอกลงหนาตาจริงๆนะคะสาเหตุเพราะอะไรเนี่ยล่ะคะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมีความกดอากาศสูงปกคลุมอยู่ค่ะประกอบกับมีกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับสูงพัดผ่านภาคเหนือและอีสานตอนบนทำให้มีอากาศหนาวเย็นมีหมอกในตอนเช้าบางพื้นที่หมอกหนาแต่ว่าตอนนี้มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกแผ่ลงมาปกคลุมถึงจีนตอนใต้แล้วนะคะคาดว่าจะลงมาถึงภาคอีสานตอนบนวันพรุ่งนี้ทำให้อากาศเนี่ยเย็นลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้เนี่ยมีกำลังอ่อนนะคะไปดูดีกว่าหลายพื้นที่อากาศจะเป็นอย่างไรเริ่มกันทางภาคเหนือกันก่อนพื้นที่ภาคเหนือค่ะตอนบนของภาคมีอากาศหนาวตอนล่างมีอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้าบางพื้นที่หมอกหนาตาและยอดดอยยังคงหนาวถึงหนาวจัดค่ะภาคอีสานอากาศหนาวเย็นมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลงอีกนะคะยอดภูก็หนาวเช่นกันภาคกลางอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 18-20 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยมีอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้าทะเลคลื่นสูง 1 เมตรภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีฝนเล็กน้อยค่ะอ่าวไทยตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปเนี่ยคลื่นสูง 1-2 เมตรอันดามันคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลไม่มีฝนค่ะแต่ว่าเช้าๆจะมีหมอกได้อุณหภูมิอยู่ระหว่าง 22-35 องศาเซลเซียสค่ะ แหมช่วงนี้นะคะจะว่าไปทั่วไทยเนี่ยแทบจะไม่มีฝนเลยหลายพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งคุกคามตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะที่อ่างทองนี่โอ้โหเจอภัยแล้งนะคะแหล่งน้ำบริเวณคลองชลประทานหมู่ 8 ตำบลไผ่ดำพัฒนาแห้งขอดเลยค่ะชาวบ้านเนี่ยนำลอบไปวางดักปลาเพื่อไปหาปลาเป็นอาหารแต่ว่าเจอกับฝูงนกกระยางหลายพันตัวคุณผู้ชมมาแย่งหาปลาด้วยนะคะแหมแบบนี้เนี่ยทั้งคนทั้งนกเดือดร้อนพอๆกันเลยค่ะอีกที่หนึ่งที่แล้งเหมือนกันคือที่พิษณุโลกค่ะแม่น้ำยมสายเก่าที่ไหลผ่านประตูระบายน้ำบางแก้วหมู่ที่ 15 ตำบลบางระกำเนี่ยน้ำแห้งขนาดนี้นะคะดูสิคะก้อนหินเนี่ยโผล่ขึ้นมาเลยชาวบ้านเดินข้ามไปข้ามมาได้เลยนะคะส่วนพื้นที่นาก็เริ่มขาดแคลนน้ำแล้วต้องนำเครื่องสูบน้ำไปสูบน้ำจากคลองสาธารณะมาหล่อเลี้ยงต้นข้าวแทนค่ะโอ้น่าเห็นใจไปดูคลิปปิดท้ายวันนี้มาจากสามสาวรายงานมาจากบึงกาฬค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้ำค่ะ
เอมค่ะ หมวยค่ะ วันนี้พวกเราจะมารายงานสภาพอากาศที่บ้านหนองบัวค่ะ ตำบลนาก้างอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬ
ตอนเช้ามีอากาศหนาว
ตอนเที่ยงมีอากาศร้อนอบอ้าว
ตอนกลางคืนมีอากาศเย็นสบาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
แหม